สวัสดีครับผมอยู่ผมไวเทนครับวันนี้ผมจะมาสอนทำรูป จิบิแบบนี้นะครับที่เป็นแบบว่าอารมณ์ของตัวละครต่างๆนะครับจากภาพ FiveM นะครับผมก็คือภาพนี้นะครับที่ผมจะให้ดูนะครับภาพนี้นะครับ วิธีทำง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำนะทำยังไงนะครับใช้เวลาไม่เกิน 1 นาทีถึง 2 นาทีนะผมก็ผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้แบบว่าในแบบว่า แนะนำให้จ้างแบบงานคนดีกว่านะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปส่งให้เพื่อนๆขำๆได้นะครับนี่ สามารถเอาไปส่งแบบว่าเป็นแบบเอาไว้เป็นสติกเกอร์เป็นของตัวเองดีกว่าแล้วแบบว่าส่งให้ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เราแบบอยากจะส่งให้ขำๆหรือว่าอะไรนะผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำนะครับก็อันดับแรกนะให้เราแคปรูปตัวละครของเราก่อนนะครับผมก็ถ่ายมุมไหนก็ได้วิธีแคปนะครับให้เรากด Ultimate Shift นะครับ Ultimate Shift S นะครับ แล้วก็ crop ประมาณนี้ crop ภาพเลยนะครับแล้วเราก็ไปเซฟไว้ที่ใดสักที่หนึ่งใน DC นะครับหรือว่าเซฟยังไงก็ได้ให้เข้ามือถือนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะครับผมก็ขอฝากร้าน Reshade หน่อยนะครับผมก็ Reshade เป็น Reshade ร้านไวเทนนะครับ Reshade สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ มี mod ถนนทั้ง mod ถนนทั้ง Reshade ครับ Reshade มีให้เลือกมากมายถึง 60 ตัวนะครับแล้วก็ทางร้านรับ boost FPS ด้วยนะครับทำให้ FPS พุ่งขึ้นนะครับลื่นขึ้นนะครับร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็มีทั้ง CMD นะครับโปรแกรมช่วยเล่นต่างๆนะครับผมเป็น CMD V3 ถึง V5 เลยนะครับ V5 ก็จะมี 5 ฟังก์ชัน เดี๋ยวผมจะเด้งให้กลางหน้าจอประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ Reshade สวยๆนะครับตามได้ที่ Windxten Shop นะครับผมก็ DC ผมจะทิ้งหน้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับให้เราเข้า Chat GPT นะครับ แล้วก็เรากดเลือกรูปที่เราแคปมานะครับ หรือว่ารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ พิมพ์ตามผมได้นะครับ ถ้าใครพิมพ์ไม่ทันหรือว่าเห็นไม่ทันผมทิ้งไว้ใน DC แล้วนะครับ มันจะมีห้องของมันอยู่นะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับ แล้วก็รอมาสักครู่นะครับ ก็ ประมาณสักครู่ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วเขาก็จะส่งรูปมาให้เรานะครับ เป็น จิบิที่เราพิมพ์ไปนะเป็นภาษาอังกฤษนะ ใครที่เก่งอังกฤษก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะว่าอยากได้หน้าตาอะไรประมาณไหน แล้วก็ สามารถกดบันทึกลงเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆนะครับผม
ใครอยากได้ของดีๆฟังทางนี้นะครับผมมีของดีๆที่จะมาแนะนำนะผมหมดปัญหากับการซื้อ CMD ร้านอื่นที่ราคาแพงราคาแรงราคาไม่ไหวนะผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับชาเย็นช็อปนะครับผมมีบริการขายของหลุดร้านดังๆในงบ1ใบแดงเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่กลัวใช้งานไม่เป็นหรือใช้งานไม่ได้หมดปัญหานี้ไปเลยนะครับเพราะทางร้านครับมีบริการแอดมินสอนใช้งาน 24 ชั่วโมงครับไม่ปล่อยงอมแน่นอนครับตอบปัญหาตอบโจทย์ทุกคำถามนะครับผมใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรนะครับสามารถปรึกษาแอดมินได้ทาง DC ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับผมและเร็วๆนี้นะครับผมใครที่เล่น CMD หรือว่าโปรแกรมช่วยเล่นนะครับแล้วกลัวแอดมินตรวจสอบนะครับทางร้านมีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมเป็นโปรเจกต์ตัวลบค่าประวัติ CMD ไม่ว่าคุณจะรันอยู่ทุกซอกทุกมุมไหนของคอมคุณครับตัวนี้นะครับจะไปช่วยล้างประวัติทั้งหมดเลยนะครับในการรันโปรแกรมช่วยเล่นหรือว่า CMD ที่ลูกค้ารันทั้งหมดนะครับเป็น CMD ของหลุดร้านดังๆทุกร้านครับมารวมกันที่นี่เลยครับที่ชาเย็นนะครับผมพิกัดอยู่หน้าไบโอเลยนะครับผม
วิธีทำก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เป็นแบบว่าเราก็ อุดหนุนคนดีกว่าเนาะที่เป็นแบบว่า คนที่เขาแบบรับวาดหรือว่าอะไรก็งานมือมันก็สวยกว่างาน AI อยู่แล้วแหละ ก็ใครอยากได้ mod ถนนแบบนี้นะครับ ปรับภาพ normal หรือว่าอะไรนะ ใครอยากได้ mod ถนนแบบนี้ สามารถปรับภาพ normal เล่นได้นะครับ สวยๆแบบนี้ก็ที่ Windxten Mod นะครับ สามารถไปตามกันได้เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ใครอยากได้รูปภาพแนวไหนก็สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็มาแคปรูปได้ แล้วก็ส่งทำตามที่ผมบอกนะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ภาพสวยๆประมาณนี้เลย นี่เป็นชูมือดีใจโกรธหรือว่าอะไร ใครเก่งอังกฤษนะครับ สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ว่าอยากได้รูปภาพแบบว่า หน้าตาประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกด repost กดติดตามด้วยนะครับ